สสค.พะเยา สร้างพันธมิตรคุ้มครองสิทธิแรงงานนอกระบบ สวัสดีเจ้า วันนี้ตีพะเยา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา จัดกิจกรรม อบรมสร้างและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายแรงงานนอกระบบ ส่วนกิจกรรมจะเป็นจะใดนั่นเราไปติดตามกัน รับชมกันได้เลยเจ้า เชิญเลยเจ้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา จัดอบรมกิจกรรมสร้างและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายแรงงานนอกระบบ ณ โรงแรมพะเยาเกตเวย์ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา เพื่อสร้างการรับรู้ด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ให้แก่เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และร่วมเป็นเครือข่ายแรงงานนอกระบบให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในการประสานขอความร่วมมือดูแลคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ในท้องถิ่นเพื่อให้แรงงานนอกระบบเข้าถึงการบริการด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบอย่างทั่วถึง โดยมีนางสาวเยาวรักษ์ฉันทะอมรเลิศกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดการอบรม และบรรยายพิเศษเรื่องภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กับการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ
ขอแนะนำ ให้ทุกท่านได้รู้จักกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ
การบรรยายหัวข้อกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน โดยนางสาวสุวรรณาปิงน้ำทง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ อีกทั้งทีมวิทยากรจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดพะเยา บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับภารกิจงานของแต่ละหน่วยงาน มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน ห้าสิบห้า คน และได้มีกลุ่มอาชีพแรงงานนอกระบบมาแสดงผลิตภัณฑ์และจำหน่ายสินค้า เพื่อเปิดช่องทางและกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองพะเยา ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ได้มอบป้ายเครือข่ายแรงงานนอกระบบให้กับหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สามสิบห้า หน่วยงาน เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการประสานงานช่วยเหลือแรงงานในพื้นที่จังหวัดพะเยา กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน และสุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube Channel PR กว๊านพะเยา News สสค.พะเยาตัวเนเจ้า และก็ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานตัวเนเจ้า ขอบคุณเจ้า